บริดจสโตนได้จัดกิจกรรม B Active เต้นให้สุดเพื่อหยุดโรคเป็นปีที่ สอง ที่ทางบริดจสโตนได้มาทำกิจกรรมให้กับชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทางบริดจสโตนได้ส่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา มาอบรมให้กับผู้นำแต่ละชมรมเต้นแอโรบิกทุกๆ ชมรม เพื่อส่งเสริมทางด้านความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการ เป็นกิจกรรมที่ชุมชนให้ความสนใจ ชุมชนรู้สึกดีใจและก็มีพลัง มีการซ้อมอย่างขมักเขม้น มีการรวมพลังกันเพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรม B Active
พวกเราได้เรียนแอโรบิกมาในสาขาทำให้พวกเราอยากมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นว่า พวกเราก็มีความสามารถทำแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่แนะนำแล้วก็ส่งเสริมพวกเราให้พวกเรากล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าแสดงออกในค่ำคืนนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ Bridgestone ได้จัดรายการดีๆอย่างนี้เพื่อคนรักสุขภาพอย่างพวกเรานะคะ
พวกเราก็มีใจรักมาก พอเห็นเขาประกาศในเพจ เราก็เข้ามาดูแล้วเราก็ยินดีที่จะสมัครเลย เพราะว่าเราไม่ได้คิดอะไรไว้ก่อนว่าว่าเราอยากโชว์สเต็ปเราอยากเต้นให้เขารู้ว่าการแข่งขันแอโรบิกมันเป็นยังไง เราจึงได้มาประกวดในครั้งนี้ครับ ก็ขอขอบคุณบริษัทไทยบริดจสโตนนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆให้เยาวชน แล้วก็ทุกคนในจังหวัดบุรีรัมย์ได้มาออกกำลังกายรักสุขภาพขอบคุณครับ
I hope that the B Active will bring lots of fun, ensure health and well-being to Buriram people. Thank you for the support provided from Buriram community. Back to Yacht Club.
ก็ขอบคุณทางบริดจสโตนที่ได้จัดกิจกรรมให้กับทางจังหวัดบุรีรัมย์ขอบคุณทางชุมชนที่ร่วมกิจกรรมด้วยดีเสมอมา ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ตอบโจทย์ให้กับกลุ่มคนชุมชนทุกเพศทุกวัยในตอนนี้ ถือว่าบริดจสโตนมาถูกทาง แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบริดจสโตนจะมีกิจกรรมแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปขอบคุณครับ
และนี่คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ครับ นี่คือความสุขของพวกเราชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับการแข่งขันแอโรบิก B Active เต้นให้สุดเพื่อหยุดโรคครับโดย